안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ
สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA แล้วก็เรื่องราวของ BLACKPINK ให้ทุกคนได้รับฟังกันนั่นเอง เริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับเรื่องของ BLACKPINK เรื่องนี้รางวัลใหม่นะครับที่เพิ่งคว้ามาได้จากงาน Billboard Music Awards นั่นเองนะครับประกาศแล้วเรียบร้อย ครั้งนี้ BLACKPINK ไม่ได้เข้าร่วมงานนะครับแต่ว่าก็ยังคงคว้ารางวัลจากงานนี้มาได้ด้วย ในสาขารางวัล K-pop Touring Artist นั่นเองนะครับ BLACKPINK คว้ามาครองเรียบร้อยแล้วหนึ่งเป็นรางวัลที่สมมงแล้วก็สมศักดิ์ศรีมากๆเลย The winner is BLACKPINK นะครับ Top K-pop Touring Artist BLACKPINK คว้ามาได้เรียบร้อยแล้ว ทัวร์คอนสุดปังของ BLACKPINK นะครับได้รางวัลนี้มาแฟนๆต่างบอกว่าสมศักดิ์ศรีสุดๆ เพราะว่าทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ BLACKPINK เขาทำได้ดีมาก ทัวร์ยาวๆ ทัวร์ปังๆ ขนเพลงดีๆมาเพียบ ยอดขายถล่มทลายนะครับจำนวนผู้คนที่เข้ามารับชมคอนเสิร์ตเนี่ยรวมกันแล้วก็คือมหาศาลมากๆ ดังนั้นรางวัลที่ได้มาถือว่าเหมาะสมที่สุดและคงจะคิดถึงใครไปไม่ได้ที่จะได้รางวัลนี้มานอกจาก BLACKPINK ทั้งยอดคนดูที่มากมายรายได้ที่มหาศาลเป็นกำแพงเป็นตำนานต่อไปอีกยาวๆเลยนะครับไม่ว่าใครเนี่ยที่จะทำได้ก็คือต้องปังกว่านี้เท่านั้นเพราะ BLACKPINK เขาก็ทุบสถิติมาได้อย่างยาวไกลเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลดีๆจากฝั่งอินเตอร์นะครับที่ BLACKPINK ครองได้อีกหนึ่งเพิ่มมาอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ BLACKPINK กันเยอะๆนะครับมากันต่ออีกหนึ่งเรื่องของตาลิสกันนะครับในตอนนี้เนี่ยก็คือเพิ่งจะจบไปสำหรับการประกวดนางงามหรือว่า Miss Universe นั่นเอง เอ็ม ยู นะครับแฟนๆเนี่ยก็มีการแซว LISA กันมาว่าเรื่องหน้าหุ่นเอยใดๆเอยของ LISA เนี่ยก็คือปังครบพร้อมที่จะเป็นนางงามมากๆเลยถ้าหากว่าไม่ต่อสัญญากับทาง วาย จี เนี่ย LISA อยากจะแบบลองมีเส้นทางใหม่ไหมมาประกวดนางงามหรือเปล่าเอาเปล่าเอาไหมลง MUT สักหนึ่งนะครับแล้วก็ไปต่อที่ Miss Universe กันไปเลยเครื่องหน้าก็ได้หุ่นก็ได้ความสามารถก็รอบด้านนะครับที่สำคัญแล้วเนี่ยทัศนคติ LISA ก็ดีมากๆด้วยถ้าหากเป็นจริงเนี่ยเอ้ยก็น่าเชียร์น่าลุ้นเหมือนกันนะครับเชื่อเลยว่าจะต้องปังแล้วก็เป็นเรื่องที่ Talk of the World มากแน่นอนเขย่าโลกเขย่าวงการนางงามไปแน่ๆแต่อันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่แฟนๆเนี่ยแซว LISA กันเท่านั้นนะครับจากกระแสของ Miss Universe ในตอนนี้ที่แบบว่าคนพูดถึงกันมากๆแต่ว่าเอามาเมาท์มอยกันเล่นๆทุกคนคิดว่าถ้าหาก LISA เนี่ยลงประกวดนะครับ เอ็ม ยู จริงๆหรือว่า MUT ก็ได้อะทุกคนคิดว่าจะเป็นยังไงกันบ้างมงลงหรือเปล่าและถ้าหากไปถึง เอ็ม ยู LISA เนี่ยจะคว้ามงได้ไหมนะครับก็มาคอมเมนต์เล่นๆพูดคุยกันสำหรับในคลิปนี้เราก็แวะมาชวนทุกคนเมาท์มอยแล้วก็อัปเดตเรื่องราวของ LISA กับ BLACKPINK เพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ